ฟังถ้ามึงไม่สนุกมึงก็ออกไปทางอื่นกูโอนให้ 3,000 แล้วกดไลค์กดแชร์ดร.มาริกาอย่างเดียวมึงจะมาเรื่องอะไรมานั่งเก็บเงิน3 บาท 5 บาท 3 บาท 5 บาทจากอีตุ้งติ้งสดิ้งสีขี้หมาหมกแล้วก็ไปติดคุกแทนมันอยู่อย่างนี้อีควายแดง
สภาพเมื่อผู้นำประเทศของเราแต่งตัวเมื่อถึงลอนดอน สภาพการแต่งตัวเมื่อ สภาพการแต่งตัวของพนักงานผู้นำประเทศสมมุติประเทศหนึ่งเมื่อถึงลอนดอน Yes this is London London yes London <laughs> ติดกระดุมข้างบนตัวเหมือนเด็กมัธยมเมื่อประมาณ30 ปีที่แล้วอะแต่งตัวแบบนี้แหละ เหมือนสมัยที่เราเป็นเด็กมัธยมเมื่อประมาณ30 ปีที่แล้วแต่งตัวแบบนี้เลยเป๊ะเลย ทำไมอุ้งอิงตุ้งติ้งสดิ้งสีใช้งบประมาณไปอังกฤษไปโมนาโกไม่มีพบนายกรัฐมนตรีอังกฤษไม่มีพบผู้นำต่างประเทศที่นั่น ไม่ให้นักข่าวทีวีหนังสือพิมพ์ตามไปทำข่าวด้วยภารกิจการเยือนประเทศนี้ดูผิดปกติดูไหมไม่มีราชการล้านลวงอะไรไป การไปภารกิจนี้คือไปทำอะไร นายกรัฐมนตรีไปทำอะไร ใช้เงินหลวงส่งพ่อไปเที่ยวหรือว่าใช้เงินหลวงส่งผัวไปเที่ยว ภารกิจที่อังกฤษกับโมนาโกไปทำอะไรโมนาโก เราไม่มี FTA อะไรทั้งสิ้นค่ะโมนาโกไม่สามารถบุกตลาดอะไรได้เท่าไหร่เพราะว่าโมนาโกมีคนน้อยกว่าพะเยาบ้านฉันโมนาโกมีคน 36,000 คนค่ะประชากรโมนาโกเล็กกว่าจังหวัดภูเก็ต ประเทศโมนาโกเล็กกว่าจังหวัดพะเยาบ้านฉันอีกค่ะเพราะฉะนั้นโมนาโกขายอะไรคะ ขายอะไรคะแม่โมนาโกขายอะไรมึงดิฉันได้รับทราบจากบรรดาพณท่านเพื่อนฝูงอะไรต่างๆที่อยู่ที่อังกฤษไม่ว่าจะเป็นจิ้งจกแถวสถานทูตตะขาบแถวสำนักงานพาณิชย์ต่างๆได้กล่าวให้ฟังว่า พณท่านนายกรัฐมนตรีไม่มีภารกิจหาอะไรเลยค่ะไม่มีภารกิจหาอะไรเลยค่ะที่เป็นทางการเพราะว่าอะไรคะ1นักข่าวก็ไม่ได้เอาไปนะคะ2ไปพบผู้นำต่างประเทศก็ไม่มีนัดกับนายกอังกฤษไหมก็ไม่นัดกับสถานทูตที่อังกฤษไหมก็ไม่นัดกับ ท่านทูตสวีเดนที่อังกฤษไหมก็ไม่นัดกับโดนัลด์ทรัมป์ที่อังกฤษไหมก็ไม่นัดกับบรรดาพวกเจ้าที่อังกฤษไหมก็ไม่อีก จะแอบอ้างอะไรดีว่ามึงพวกรอบนี้นะคะปรากฏไม่มีภารกิจแต่ติดแกรมไปที่อังกฤษค่ะ ภารกิจของตุ้งติ้งสดิ้งสีใช้งบหลวงบินไปอังกฤษบินไปโมนาโกไม่มีการพบผู้นำที่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเจ้าฟ้าเจ้าหญิงหรือไม่ว่าจะเป็นผู้นำที่ประเทศโมนาโกหรือว่าที่อังกฤษไม่มีรัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีของอังกฤษและไม่มีฝ่ายราชการใดของอังกฤษให้การต้อนรับเลย นอกจากทูตของประเทศไทยที่ประจำอยู่ที่นั่นที่เขาจะต้องยืน ต้อนรับเป็นปกติเพราะว่าไปแบบทางการแต่ปรากฏไม่มีราชการร้านรวงรวมทั้งนักข่าวอะไรตามไปเลย นักข่าวก็ไม่ได้ตามทีวีก็ไม่ได้ตามทำข่าวภารกิจนายกรัฐมนตรีเยือนต่างประเทศเป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่นายกรัฐมนตรีเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการโดยใช้งบหลวงบินไปและไม่มีนักข่าวตามไม่มีภารกิจอะไรที่เป็นข่าวได้ หลายคนถามว่างบประมาณในการบินนะคะ ดิฉันไม่แน่ใจว่านายกเช่าเหมาลำไปหรือไม่ หรือว่านายกใช้กองบินของกองทัพอากาศไปหรือไม่ แต่ไม่ว่าจะเป็นกองทัพอากาศเหมาลำไปหรือไม่ว่าจะเป็นนะคะใช้สายการบินไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใช้สายการบินไทยบินไปนะคะ แล้วก็มันจะต้องเป็น first class แล้วก็ first class หลายคนด้วยนะคะ Super VIP ต้อง first class เพราะว่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสามารถอยู่ first class หัวเครื่องบินได้ แล้วก็นอนไปนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้ดิฉันจะคิดค่าใช้จ่ายนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปถามสำนักนายกว่าจ่ายไปเท่าไหร่ คณะทั้งหมดไปนะคะ คณะทั้งหมดไปนะคะ ประมาณ คณะทั้งหมดไปประมาณ15คนนะคะ15คนคูณนะคะ คูณค่ะ ต่อหัวนายกรัฐมนตรี first class 2 first class ประมาณ 250,000นะคะ first class ได้4คน 250,000 250,000คูณ4นะคะ ก็
อาทิตย์ก่อน
250,000คูณ4ก็ประมาณเป็นล้านหนึ่งนะคะ โอเค1ล้านปุ๊บมาบวกนะคะ อีกทั้งหมดผู้ติดตามอีกทั้งหมดนะคะ ประมาณนะคะ12คนคูณนะคะ 12คนคูณ150,000เท่ากับนะคะ1.8 ล้านก็จะเป็น2.8 ล้านนะคะ โดยเฉลี่ยแล้วใช้งบประมาณเฉพาะตั๋วเครื่องบิน2.8 ล้านแต่ทีนี้มันจะต้องมีงบกินงบอาหาร3มื้อ งบนั่นงบนี่งบมี่เลี้ยงต่างประเทศ บวกไปบวกมาสรุปแล้วใช้ไม่ต่ำกว่า15ล้านบาทค่ะ โอเคค่ะ ต่อ1คลิปใช้ไม่ต่ำกว่า15ล้าน แต่นายกรัฐมนตรียังไม่ได้จ่ายภาษีนะคะ ภาษีรับภาษีให้ที่นายกรัฐมนตรีถูกอภิปรายตอนไม่ไว้วางใจ และบอกว่าเดี๋ยวดิฉันจะไปจ่ายค่ะ เมื่อถึงเวลาเดี๋ยวดิฉันจะไปจ่ายค่ะ และผ่านไป9ปี นายกยังไม่ได้จ่ายภาษี218ล้านบาท กรณีที่ไปรับไปให้กับมรดกที่ทำเอกสารระหว่างพี่ระหว่างน้องกันเอง ระหว่างญาติพี่น้องกันเองนะคะ นั่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับซูฮกซกอะไรกันไปต่างๆ ก็ตามแต่ ไม่ว่าจะเป็นการซุกอะไรกันต่างๆก็ตามแต่ ไม่ว่าจะเป็นการซุกหุ้นซุกหอยอะไรไปต่างๆก็ตามแต่นะคะ เรื่องนี้นายกรัฐมนตรีถูกอภิปรายแล้ว และนายกบอกว่าจะไปจ่ายภาษี218ล้านบาทยังไม่ได้จ่ายภาษีค่ะ แต่วันนี้ใช้เงินเกินภาษีที่จะต้องจ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นายกรัฐมนตรีอยู่มาประมาณ8เดือน ใช้เงินเกินจากภาษีที่ตัวเองจะต้องจ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่แจ้งให้ทราบถึงแม้ว่าเรารู้ว่าคุณจะไม่มีสำนึก แต่เราว่าอย่างน้อยที่สุดคุณก็อาจจะมีความละอายต่อบาปอยู่บ้าง และถ้าเกิดคุณไม่มีสำนึก ดิฉันก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเดี๋ยวพ่อผัวแม่ผัวของคุณอาจจะกระตุกต่อมสำนึกได้บ้างสักเล็กน้อยค่ะ มีคนถามว่าสรรพากรไม่เรียกเก็บเลยคะล่าสุดในช่วงอภิปรายไม่ไว้วางใจอธิบดีกรมสรรพากรเป็นลูกชายของอดีตรัฐมนตรีในรัฐบาลยิ่งลักษณ์แซ่ลิ้มค่ะค่ะไม่ใช่ค่ะยิ่งลักษณ์แซ่อวยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะยิ่งลักษณ์แซ่อวยก็นะคะแต่งตั้งพ่อของอธิบดีกรม สรรพากรคนปัจจุบันนี้ซึ่งอธิบดีกรมสรรพากรคนปัจจุบันนี้เป็นลูกของคุณปลอดประสบสุรัสวดีเป็นอธิบดีกรมสรรพากรถามว่าได้เรียกเก็บหรือไม่อธิบดีกรมสรรพากรนะคะได้มาแถลงข่าวในวันอภิปรายบอกว่านายกยังไม่ต้องจ่ายภาษีอันเนื่องมาจากว่าไอ้ตัวนี้นะคะการทำสัญญาระหว่างรับระหว่างให้การให้ยังไม่เกิดขึ้นการรับยังไม่เกิดขึ้นจึงยังไม่ต้องจ่ายภาษีอธิบดีกรมสรรพากรนะคะได้ออกมาการันตีเป็นที่เรียบร้อยแล้วและหลังจากนั้นนะคะผู้อภิปรายซึ่งก็คือสสฟันจอบอะค่ะก็ไปบี้ตะบี้ตะบี้ตะบี้ที่กรมสรรพากรหลังจากนั้นปรากฏแทนที่จะเอาเรื่องทั้งหมดไปแจ้งปปช.เพื่อที่จะนะคะดำเนินการดำเนินคดีกับนายกรัฐมนตรีและอธิบดีกรมสรรพากรปรากฏไม่ค่ะอีฟันจอบอภิปรายเสร็จสะบัดตูดแล้วก็ไปนั่งแดกไวน์ต่อเลยค่ะ นี้ก็เลยยังไม่มีใครนะคะไปจัดการกระตุ้นต่อมให้อธิบดีกรมสรรพากรนะคะไปบี้ให้นายกรัฐมนตรีกับญาติของนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นพี่เป็นน้องก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นอาไม่ว่าจะเป็นน้าหรืออะไรก็ตามแต่จ่ายภาษีให้กับประเทศไทยนะคะโอเคค่ะดิฉันจะมีเรื่องเล่าแค่นี้แหละค่ะมันเป็นข่าวเศรษฐกิจนะคะมันเป็นข่าวเศรษฐกิจเล่าได้แค่นี้นะคะโอเคค่ะสวัสดีทุกคนมาเป็นข่าวเศรษฐกิจดิฉันยังไม่พอใจทรงผมของตัวเองเท่าไหร่โอเคค่ะมันเป็นข่าวเศรษฐกิจเล่าได้แค่นี้นะคะถ้าอย่างนั้นชาวบ้านก็ยังไม่ต้องจ่ายภาษีเหมือนนายกก็ได้ไหมถ้าเกิดชาวบ้านหรืออย่างเราเรานะคะ ไม่ได้เป็นคนที่ขาดจิตสำนึกเนี่ยเราก็ต้องไปจ่ายตามปกติตื่นมาแล้วก็จ่ายภาษีตื่นมาแล้วก็จ่ายภาษีค่ะแต่บังเอิญว่ามันจะมีคนจำนวนหนึ่งซึ่งไม่มีจิตสำนึกอะค่ะมันก็จะทำตัวเช่นนั้นแหละแล้วก็ทำมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วด้วยค่ะไม่ใช่เพิ่งทำล่าสุดภารกิจในการไปอังกฤษนะคะปรากฏว่าใช้ภาษีใช้เงินประชาชนไปจำนวนเยอะแยะทำไมมึงอะไม่ลาราชการแล้วก็ไปเองถ้าเกิดมึงจะไปกวาดอพาร์ตเมนต์ของตัวเองที่เช่าทิ้งไว้ หรือว่า จะไปเตรียมอพาร์ตเมนต์ของตัวเองเพื่อให้พ่อเนี่ยหนีไปอยู่หรือว่า มึงเอาพ่อของมึงอ่ะคุดคู้ไปในเครื่องบินลำนั้นแล้วก็เอาไปปล่อยทิ้งไว้ที่ประเทศอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยทำไมจะต้องใช้ภาษีประชาชนมึงไม่เช่าเหมาลำเอาเครื่องบินเจ็ตของตัวเองส่วนตัวบินไปเล่า ลาราชการ3วันไปแล้วก็กลับ4วัน มึงจะไปทำไมโมนาโกอังกฤษ ถ้าเกิดไปแล้วไม่มีภารกิจในด้านราชการใดเลย ไปผลักดันซอฟต์พาวเวอร์พ่อมึงนะสิที่อังกฤษเนี่ยมี FTA ระหว่างกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วและที่อังกฤษเนี่ยเรามีห้างอยู่ตรงชานเมืองอังกฤษและที่อังกฤษเนี่ยเราไม่สามารถในการที่จะผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ไปเข้าห้างสรรพสินค้าในอังกฤษได้เพราะอะไรเพราะห้างในอังกฤษไม่ว่าจะเป็นห้างอะไรแฮร์รอดและเป็นห้างอะไรก็ตามแต่ไม่มีไอ้พวกงาน craft ต่างๆของประเทศไทยเนี่ยวางเป็นหย่อมๆแต่ว่ามันยังไม่สามารถที่จะขึ้นตู้โชว์ได้และขณะเดียวกันถ้าเกิดจะผลักเนี่ยมันจะต้องอยู่ในห้างต่างๆที่นอกเมืองซึ่งเนี่ยมีภารกิจนอกเมืองไหมไม่มี ปัจจุบันสิ่งที่ขายในอังกฤษได้คือบรรดาผู้อุตสาหกรรมการเกษตรผู้อุตสาหกรรมอาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารแปรรูปผลไม้หรือใดๆก็ตามแต่มันอยู่ห้างในนอกเมืองนุ่นขับรถไปอีก3ชั่วโมง4ชั่วโมงอ่ะนอกเมืองอังกฤษนุ่นเขาจะปะชานเมืองนุ่นไม่ได้อยู่ในลอนดอนแต่ที่มึงลงลอนดอนเนี่ยไปทำอะไร ข่าวต่อไปจะไปที่ข่าวนะคุณพี่ถามบอกว่า วันพรุ่งนี้วันที่22คดียิ่งย้วยจะเป็นอย่างไร มีคนถามบอกว่าแล้วนางนายกรัฐมนตรีไปแล้วแกจะกลับมาไหม อันนี้ก็ไม่รู้นะว่าแกจะกลับมาหรือเปล่าวะ แกก็ต้องกลับมาสิไม่กลับได้เหรอ อู้เธอก็ว่าไปเรื่อย แกต้องกลับมาอยู่แล้ว แกก็น่าจะกลับมาแหละแต่ว่าไอ้คนที่แกพาไปด้วยเนี่ยแกจะกลับมาไหม แค่นั้นแหละ อันตัวแกก็น่าจะกลับมาแต่ไอ้คนที่แกเนี่ยซุกไปด้วยอ่ะมันจะกลับมาหรือเปล่าอันนี้เป็นคำถามนะคะจบไป วันพรุ่งนี้วันที่22พฤษภาคมทีนี้ทุกคนถามเรื่องเกี่ยวกับกรณีคดีของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะซึ่งวันพรุ่งนี้มันเป็นคดีที่คนละอันกับที่ยิ่งลักษณ์เข้าคุก5ปีอันนั้นเป็นคดีอาญาจบแล้วกลับมาต้องเข้าคุกอย่างเดียวส่วนวันพรุ่งนี้เนี่ยมันเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับทางแพ่งก็คือว่าคุณยิ่งลักษณ์กับผัวของนางซึ่งสองคนนี้เป็นผัวเมียกันและเป็นคู่สมรสกันถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ด้วยกันหรือไม่อยู่ด้วยกันก็ตามแหละจะยั้งหย่าร้างหรือร้างกันไปแล้วก็ตามแต่ไม่ทราบแต่หรือว่าเขายังเป็นผัวเมียกันอยู่หรือวะกูก็ไม่แน่ใจแต่ว่าทำไมเขาเป็นผัวเมียกันอยู่แต่ขณะเดียวกันทำไมวะกูก็ไม่เข้าใจอีกโดยสรุปแล้วก็คือว่าฉันไม่เคยเห็นผัวและก็เมียคู่นี้อยู่คู่กันนะคะเป็นคู่ตัวงูหงันเป็นคู่ผัวตัวเมียเหมือนกับผัวเมียโดยทั่วไปเลยตั้งแต่เป็นนายกรัฐมนตรีจนกระทั่งบัดนี้และกระทั่งแม้หนีไปอังกฤษหรือแม้หนีไปที่ดูไบก็ไม่เคยเห็นผัวยืนประกบไม่เคยเห็นผัวยืนอยู่ในเฟรมและผัวก็อยู่ที่ผัวเขาอยู่ที่บึงกลุ่มมีร้านเกี่ยวกับอะไรนะร้านที่มีพริตตี้เยอะๆอ่ะร้านเขาเรียกว่าอะไรร้านกินเหล้าอ่ะอยู่ที่บึงกลุ่ม โอเคนะคะจบไปค่ะเรื่องผัวเรื่องเมียเขาเราจะไม่ยุ่งนะคะแต่ว่าเรื่องที่นะคะเราจะยุ่งได้ก็คือว่าวันพรุ่งนี้ 22 พฤษภาที่ศาลปกครองสูงสุดมันจะเป็นบันไดขั้นสุดท้ายของยิ่งลักษณ์ชินวัตรคือหลังจากที่ยิ่งลักษณ์กับผัวของเขาได้นะคะ ไปต่อสู้นะคะใน ประมาณหลายปีที่ผ่านมาโดยไปร้องศาลปกครองว่ากระทรวงการคลังมายึดทรัพย์เขา 36,000 ล้านมันเป็นการกระทำที่ไม่ชอบเพราะว่าเขาเนี่ยเกี่ยวกับการจำนำข้าวเขาไม่รู้เรื่องเลยเขาเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีเขาไม่รู้กระบวนการอะไรเลยในเรื่องขั้นตอนปฏิบัติเพราะว่าเจ้าพนักงานระดับรัฐมนตรีลงไปสู่ปฏิบัติเขาเป็นคอร์รัปชัน ดิฉันเนี่ยนายกรัฐมนตรีรู้แค่เรื่อง MOU กับประเทศจีนส่วนเรื่องอื่นเกี่ยวกับการระบายข้าวนะคะดิฉันไม่รู้เรื่องเลยดังนั้นการจะยึดทรัพย์บ้านดิฉันกับผัวดิฉันและดิฉันนั้นเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะและเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องศาลปกครองกลางซึ่งเป็นศาลชั้นต้นของการปกครองนั้นก็เลยพิพากษาให้ยิ่งลักษณ์ชนะ ก็เลยพิพากษาให้ยิ่งลักษณ์ชนะและหลังจากนั้นปุ๊บ ผ่านมาประมาณกี่ปีเนี่ยจากนั้นปุ๊บไม่มีปีไม่มีคุยดิฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะดิฉันไม่ได้ตามข่าวแต่ว่าคนที่ตามข่าวสารเขาก็รู้อยู่ดีแหละคิวนี้22 พฤษภาคมเป็นวันที่ศาลปกครองสูงสุดซึ่งมันเป็นศาลขั้นสูงต่อจากศาลปกครองปกติ มันเหมือนกับศาลอุทธรณ์กับศาลฎีกาอะไรเงี้ยศาลชั้นต้นกับศาลฎีกาของคดีอาญาประมาณอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือเป็นศาลเกี่ยวกับคดีปกครองปกครองก็คือคำสั่งของรัฐถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่อันนี้คือคดีปกครอง ประชาชนเอกชนสามารถที่จะไปร้องศาลปกครองได้ถ้าเกิดคำสั่งของรัฐไม่ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ถูกไม่เป็นธรรม ทีนี้เขาไปร้องศาลปกครองกลางปกครองกลางเนี่ยให้เขาชนะจากนั้นปุ๊บคดีนี้มันก็อุทธรณ์ไปสู่ศาลสูงสุดก็คือศาลปกครองสูงสุดนัดวันพรุ่งนี้ ทีนี้พอนัดวันพรุ่งนี้เนี่ยผ่านไปกี่ปีก็ตามแต่นะคะพอนัดวันพรุ่งนี้แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือมาดูค่ะคดีนี้เนี่ยยิ่งลักษณ์เนี่ยเขาต่อสู้ก็คือว่าเขาอ้างว่ามันไม่มีหลักฐานชัดนะที่กระทรวงการคลังจะมายึดทรัพย์เขาและผัวเขา ตัวเขาเองอ่ะกำกับนโยบายนะแต่เขาไม่ได้ไปคอร์รัปชันระดับล่างนะ เขาเนี่ยไม่ทราบได้เรื่องเกี่ยวกับข้อมูลว่าใครจะปกปิดอะไรเขาบ้างนะรัฐมนตรีพาณิชย์จะปกปิดอะไรเขาเขาก็จะไม่รู้นะ การกำหนดสัดส่วนให้รับผิดชอบ 20% ของความเสียหายมันเป็นเรื่องไม่ถูกต้องนะมันเยอะเกินไป 36,000 ล้านแน่ เขาต่อสู้แบบนี้ ศาลปกครองกลางให้เขาชนะ จากนั้นปุ๊บมันก็เลยขึ้นคิวศาลสูงสุดวันพรุ่งนี้ 22 พฤษภาคม 2568 ศาลปกครองสูงสุดจะวินิจฉัยตัดสินว่าจะเห็นด้วยกับคำสั่งของศาลปกครองที่บอกว่ายิ่งลักษณ์ชนะหรือว่าจะคัดค้านคำสั่งของศาลปกครองแล้วให้ยิ่งลักษณ์ไปชดใช้ความเสียหายต่อโครงการจำนำข้าวที่สูญเสียไปเสียหายไปประมาณ 800,000 กว่าล้านแล้วยิ่งลักษณ์ต้องรับผิดชอบ 20% คือ 35,000 ล้านพร้อมกับผัวตัวเอง เพราะฉะนั้น เรื่องนี้จะต้องรับผิดชอบ 20% ของ 800,000 กว่าล้านมันก็คือ 35,000 ล้านนั่นเองค่ะท่านผู้ชม คดีนี้เป็นคดีทางแพ่งและเป็นคดีที่กระทรวงการคลังเนี่ยยุคหนึ่งสมัยหนึ่งอ่ะไปเรียกค่าเสียหายสินไหมจากนางยิ่งลักษณ์ชินวัตรตามกฎหมายคือ 35,000 ล้านคือ 20% ของค่าเสียหายโครงการจำนำข้าว2โครงการ2โครงการนั้นเนี่ยโครงการหนึ่งอ่ะ 536,000 ล้านอีกโครงการหนึ่งเนี่ยประมาณ 178,000 ล้านรวมกันเป็นเท่าไหร่5 6 7 ประมาณ 700,000 เกือบ 800,000 ล้าน2โครงการนี้ยังไม่นับโครงการอื่น2โครงการนี้เนี่ยนายกจะต้องชดใช้ 36,000 ล้านทีนี้ ถ้าวันพรุ่งนี้ศาลปกครองสูงสุดบอกว่านายกยิ่งลักษณ์ เป็นผู้จะต้องรับผิดชอบดังนั้นจะต้องชดใช้ 36,000 ล้านดังนั้นเป็นอะไรดังนั้นจะต้องบังคับคดี มีรถขายรถมีบ้านขายบ้านมีผัวขายผัวมีลูกขายลูกมีกางเกงในก็ต้องเอายึดทรัพย์มีบ้านก็ต้องให้ถูกยึดทรัพย์บ้านยิ่งลักษณ์ราคาประมาณ200กว่าล้าน อยู่ที่ โยธินพัฒนาอยู่ข้างๆกับ CDC ทางเข้าอยู่ตรงนั้นพี่ปองเคยไปม็อบล้อมบ้านรอบหนึ่งนะคะแต่ดิฉันไม่เคยไปนักข่าวเขาเคยไปทำบุญหลายรอบนะคะโอเคทำบุญหลายรอบแต่ปรากฏเจ้าที่ก็ไม่เอาด้วยเจ้าที่ก็บอกมึงไปเถอะไปเถอะไปเถอะทำบุญไม่ถึงมึงไปเถอะไปเถอะสรุปก็เลยไปอยู่ดูไบบ้านก็ปล่อยร้างคนใช้อยู่เฝ้าบ้านส่วนผัวไม่ได้อยู่บ้านนั้นผัวเนี่ยไปอยู่กับ จุดๆๆอยู่ที่แถวแถวบึงกลุ่ม นะคะเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วก็คือ ค่ะคดีเรื่องนี้จึงเป็นมหากาพย์และพรุ่งนี้จะเป็นคดีแพ่ง หลายคนบอกว่าหุยเดี๋ยวยิ่งลักษณ์ก็รอดจะรอดหรือไม่รอดก็ตามมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการยึดทรัพย์เป็นเรื่องเกี่ยวกับคดีทางชดใช้ความเสียหายแต่ไม่เกี่ยวกับคดีติดคุกของยิ่งลักษณ์ส่วนยิ่งลักษณ์ถ้ากลับมาก็ต้องติดคุก ถ้ากลับมาก็ต้องติดคุกเพราะว่าวันนี้อายุ58ปี วันนี้ยิ่งลักษณ์อายุ58ปี58 59ปีเมื่ออายุ58 59ปียังไม่ถึง60กลับมาต้องติดคุกก่อน แต่ถ้าเกิดกลับมาตอน60อันนั้นค่อยว่าอีกเรื่องนึงว่าเกิน60กลับมาก็ยังต้องติดคุกอยู่ดีติดคุกเสร็จแล้วก็จะไปติดตรงไหนอีกทีก็อีกเรื่องนึงโอเคนะคะค่ะมันลาพยาค่ะ โอเคนะคะจบนะคะค่ะคือทั้งหมดไม่มีใครแกล้งเป็นเรื่องที่ทำเองทั้งสิ้น